เปิดภาพแรก แม่น้ำหนึ่ง ปล่อยภาพพรีเวดดิ้งกับแฟนหนุ่มก่อนแต่งงานใหม่ ก่อนหน้านี้ทำเอาฮือฮาไม่น้อยเมื่อแม่น้ำหนึ่ง เปิดตัวแฟนหนุ่มคนใหม่ ซึ่งต้องบอกเลยว่าช่วงนี้หัวใจกลับมาเป็นสีชมพูอีกครั้ง หลังจากมีดราม่าโหมกระหน่ำอยู่พักใหญ่ และก่อนหน้านี้ต้องขอแสดงความยินดีเมื่อแฟนหนุ่ม เจ้าแม่ใบ้หวยเมืองไทยประกาศขอแต่งงานแม่น้ำหนึ่ง ในวันเกิดอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี โดยงานนี้แฟนหนุ่มของแม่น้ำหนึ่งก็ได้โพสต์ระบุข้อความว่าขอบคุณมากครับ รักมากนะครับ และจะรักแบบนี้ตลอดไป แฮชแท็ก ปีหน้าเราแต่งงานกันนะครับ แล้ววันนี้เราจะพาทุกท่านเปิดภาพแรกของแม่น้ำหนึ่ง หลังถ่ายพรีเวดดิ้งกับแฟนหนุ่มครั้งแรกก่อนแต่งงานใหม่ โดยทางด้านแม่น้ำหนึ่งนั้นก็ได้โพสต์ระบุข้อความว่า Wedding ท่ามกลางชาวเน็ตที่เข้ามาคอมเมนต์ยินดีว่า สวยมากแม่ยินดีด้วยค่ะ ยินดีกับพี่ทั้งสองด้วยครับ รอไปงานนะครับ ยินดีด้วยครับ สวยมากๆเลยค่ะขอขอบคุณแหล่งที่มาจากทีนิวค่ะ และเพื่อไม่ให้พลาดข่าว gossip ดารา อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันได้ที่ช่อง Dara Gossip ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ